มีร่องเรือด้วยเนี่ย
โอ้ อันนี้หรือเปล่าที่เขาต้องจองคิวนานๆอ่ะ
ใช่จองคิวเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เออนี่น่าสนนะนี่น่าสนน่าล่องเรือ
โอ้โหดูเรือดิแบบ เร็วเหมือนกันนะ
เออเรือแบบขับแรงอะ
<laughs> โอ้โหมี
โอ้โห เฮ้ยถ่ายตรงนี้แม่สวยมาก
โอ้
<laughs>
โหกี่ ร้อยคิวเนี่ย
นี่ ตรงนี้คิวล่องเรือน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะคนประมาณเนี่ย
เออ มันยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ แต่ตอนกลับกลับยังไงก่อน
ก็ตีตีไปตีมาเนี่ยแหละตีโค้งไปตีโค้งมา เนี่ยถ่ายยืนในพ่อตรงนี้ถ่าย River River Adventure อันนั้นบ้านอะไร
เพราะคนเอารถเข็นมาเยอะมากเลยเด็กๆเนาะ
โอ้ก็มีมีเด็กเล็กๆก็อยากพาลูกมาเที่ยวตั้งแต่เด็กเล็กๆเรามีโอกาสมาตอนเด็กโตๆ
เออ อืม
<laughs> แล้วตอนเด็กเล็กๆเราก็ใส่ไม่ใช่เหรอแม่
<laughs>
ฮะ วันเดียวจะเล่นเสร็จได้ยังไง
เออ
โอ้โหดูซุ้มฝั่งนู้นดิแม่
โอ้ยาวไปถึงนู่นเลย
สวยมาก สวยมากเลยซุ้มฝั่งนู้น
ไกลมากเดิน <laughs> ยังไงให้ครบวันหนึ่ง อันนี้เป็นการแสดง
อ๋อการแสดง อ่ะยืนตรงนี้ อ่ะยืนตรงนี้แหละ การแสดงของเผ่ามายา เห็นไหมสัญลักษณ์เผ่าด้านบนน่ะ ไป ฝั่งนู้นหมู่บ้านรีสอร์ทสำหรับที่พักหรือเปล่า มีรีสอร์ทด้านในด้วยนะแม่
โอ้เยอะมากเหรอ
เออ พ่อเจอในแผนที่ นี่แม่ยืนให้พ่อตรงนี้ โหมีมุมน้ำตกมีมุมถ้ำด้วย สวยงามสวยงาม ฝั่งนู้นเราน่าจะไปไม่ถึงแล้วอ้อมไปนี่ดีกว่าแม่
มันมันออกได้หรือเปล่า
<laughs> นี่ไงเราอ้อมไปหลังปราสาท
เนี่ย ก็ไปอ้อมออกมาทางนี้ไงข้างหน้าปราสาท
อันนั้นอะไรแม่ อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ
ไม่รู้มาจนหน้าปราสาทแล้ว
อย่าบอกนะนะว่าหน้าบันไดอ๋ออันนี้หน้าปราสาท
ก็หน้าปราสาทใช่ก็เนี่ยก็ทางออกแล้วเนี่ย
เอาจริงดิ
เออ
อ๋อนี่เรา
ก็วนมาหมดแล้วเนี่ย
เราวนอ้อมมาพอดีเหรอเนี่ย
เออเขาก็ต้องทำให้มันวนหากันได้แหละ
อ๋อดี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 เฮ้ยปราสาทนี้สวยยืนในพ่อตรงนี้ สวยงามสวยงาม นะเด็กๆรอเรา
ไงวนมาทาง เราจะไปหาลูกเจอตรงไหนเนาะ
เห็นว่าเด็กๆรออยู่ที่อะไรนะ
ทางออกละ
ทางออก อ๋อนี่หน้าปราสาทแล้วเหรอแม่
นี่นี่ก็วนมาถึงทางออกที่เราเข้าเมื่อเช้าแล้ว
อ๋อเออเรากินอาหารฝั่งนู้นใช่ไหม
เออ
เออว่ะมันเข้าได้สองทางนี่นาเนาะ ดีนะเราไปพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นก่อน ถ้าไม่งั้นนะอดเล่นเลย
เออ คิวยาวทุกอันเลย
คิวยาวทุกอันนะ
อันนี้คิวซื้อของเหรอ
ใช่
ขนาดคิวซื้อ
แค่คิวซื้อของนะเนี่ยแม่เนี่ย
เออ ยังยาว
ยาวขนาดนี้น่ะ